ก็เนี่ยน้องเขาเป็นเพื่อนกับผม น้อยสอประสาทพรในค่ายเนี่ยเขายิ้มจะรู้ว่า ผมเนี่ยไม่มีใครสู้ไม่มีสอบ ไปว่าไม่จริงดูประวัติผมว่า
อ่าอ่าอ่า อ่า
งั้นต่อสามคำไหม
นะ
ผมได้บอกผมสู้ไม่ได้เดี๋ยวบัส
ไม่ใช่ไม่ต้อง อะไรก็สนุกสุขไม่มีสู้ได้ไม่ได้ไม่มี ก็ออกกำลังกายกันหยอกกันเฉยไม่ต้อง เลยนี่อย่างนี้ปล่อยไปเลยไม่ต้องมีหน้ามีหลังสนุกสนุก
เดี๋ยวก็เผื่อเดี๋ยวทีหลังเผื่อเขาทำอะไรไหม
โอ้ยค่อยว่ากัน หยอกกันเฉยเล่นกันเฉย ไม่มีสู้ได้ไม่ได้เสมอกัน
ได้เรือเลย
ออกกำลังกาย นี่ต้องถามนี่ถามนี่สมัยก่อนอยู่เจ้าเกมไม่มีใครสู้ผมเลยนะเนี่ยแค่สิงห์น้อยสมศาสตร์พรโรเบิร์ตเลือดศิลาเนี่ยไม่มีใครเล่นเชิงสู้ผมเลยนะ
นี่ถ้าผมไม่ต่อยกับบัสแม่งคนโหผมแน่
อ่า
ทำอะไรไม่ได้
ไม่แต่ตอนลุงๆก็ไม่ได้เคยต่อยกันมั้ง
ไม่เคยต่อยเลยผมไม่เคยเล่นเชิงด้วยนี่ไม่เคยเล่นด้วยกัน
เออ
เล่นเชิงจะยาก
อ่า
เล่นจะยาก ก็เนี่ยตอนผม
อ่า
เดินซ้ายอย่างเดียว
ต่อยยากจะเป็นเตะไม่เข้าเลย
เออ ต่อยยากต่อยยาก
เตะไม่เข้า
ออกไปยอดวิวไหน ถ้าต่อยที่ออกไปยอดวิวมากเลย ยอดวิวเนี่ยโดนเลย
แม่กรรมการจะเป็นลม
ยอดวิว บานแหละ
คนนี้ดูบาเลยแหละ
ไอ้บัสไอ้บัสโอ้โห คุณผิดสูตรเยอะเลย ตอนนั้นโอ้โหก็พริ้วหาขาแม่งแค่นี้
ที่ไหน
เมื่อก่อนไงที่ต่อยสมัครเล่นนะ
อันนั้นมันเมื่อก่อน
ที่ต่อยสมัครเล่นนะตัวนี้อวบ
อ๋อที่สมัครเล่น
ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย70เท่าไหร่
80มั้ง
โอ้7 ประมาณ7 7 7 8ไม่เคยชั่งเลย
นู่นแหละประมาณนั้นแหละประมาณ 77 80
นี่ ไม่เคยเล่นกันนะนี่ถ้าผมต่อยจริงถ้าต่อยถึงบรรลุใจนะเพราะผมโดนโหแน่
โดน
ทำอะไรไม่ได้
โดนธรรมดาโดนโหด
อ่า
โดนย่าง
ต่อยยากต่อยยาก
ต่อยากไอ้บัสไอ้บัสไอ้บัสมันเจ้าเล่ห์ตั้งแต่เกิดแล้วอ่ะไม่เคยเห็น
เป็ดเล็กกว่าเล็กกว่าเยอะ
ไม่
มันก่อน
ตอนพี่เป็ดต่อยอ่ะผมเล็กกว่า ผมต่อยร้อย
เวทนั่นแหละ
ยิ่งผมต่อยน้ำวน118เองพี่เป็ดต่อย126
กว่า
ผมต่อยน้ำวน118ตอนนั้นพี่เป็ดต่อย126พี่เป็ดต่อยพวกเชอรี่พวกอะไรผมดูอยู่
เออใช่ใช่ต่อยประมาณนั้น ก็เลยต่อยต้องต่อยกับพี่126กันไงชิงแชมป์ 126กัน
แชมป์
ต่อยเชอรี่ต่อย
ไม่น่ารอด
กับใครอ่ะ
เชอรี่
เป็ดเคยต่อยกับไอ้หมัดรีโมทไหม
โอ้ต่อยหลายครั้งทุกคนเล็ก
ซุปเปอร์เล็กอ่ะ
บัตรแพ้กัน
ซุปเปอร์เล็กซุปเปอร์เล็ก
นี่ถ้ามาอยู่ศึกวันทรงชัยได้แชมป์เพียบเลย
ตอน นี่ชนะนารานแล้วก็ท้ายครั้งสุดท้ายแล้วก็คือ
บ้านไม่เคยได้แชมป์เลยเนาะ
ธงชัย ให้ต่อย
ไม่ได้ชิ
ไอ้หมัดรีโมท
เออ
จำเราเป็นคน
ไม่เอาดีกว่าหนีไปญี่ปุ่นเลย
เออ
คือสมัยก่อนเนี่ยผม
บ้านไม่เคยได้แชมป์เลยนะเออ
อยู่ รองเบอร์ อันดับหนึ่ง105 ปอนด์อะไรสมัยก่อนมีพวกพี่ฮิปปี้ฮิปอะไรอยู่ เคยอยู่อันดับหนึ่งนะครับผมถ้าสายแต่ว่าแต่มวยสายผมเนี่ยผมอยู่อันดับ105 ปอนด์เนี่ยผมเวลาผมชอบผมต่อย110อย่างเงี้ยพี่110 100 108เขาปล่อยน้ำหนักอย่างเดียว
มันต่อยไม่เคยเสียเปรียบไม่เสียเปรียบใครไงเพราะมันสูง
ใช่ใช่ แล้วพออยู่อันดับหนึ่งอยู่ใช่ไหม3 เดือนไม่ได้ชก4 เดือนไม่ชกมันก็ค่อยหล่น
หล่น
ใช่เพราะมันมีการเคลื่อนไหว
ไม่
ก็หาย
ได้ต่อยใครเลยไง
ไม่คือมวยไม่มีการเคลื่อนไหวมันก็หล่น เฮ้ยกูเคลื่อนยังไงวะกูยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่เสร็จปุ๊บเนี่ย2 เดือนไม่ได้ชกพอเขาจัดไปปุ๊บมันก็ค่อย3ค่อย5ค่อยหลุดไป
อ่า
แล้วไปอยู่รุ่นใหม่110 108บ้างอะไรเงี้ยอยู่เบอร์หนึ่งปุ๊บ เจ้ามวยก็ข้าม ทรงชัยหมดมวยสายผมไม่มี
อ่า
ครับ ก็หายไป
แชมป์มันอยู่ฟังพุ่นเบิดมันเถอะ
สมัยก่อนเสี่ยมต้องใช่
นั่นบ่ เออแชมป์อยู่พุ่นเบิด
เวลาไปขอเขามาป้องกันผมเขาไม่เอาธงชัยไม่เอา
เออ อ่า
นักมวยอาจจะเอาแต่โปรโมเตอร์ไม่ให้
ทรงชัยมวย
อ่า
ทรงชัยไอ้
แล้วทรงถ้าพลศึกแกไม่ให้หรอก
ดีมันเยอะ
ถ้าส่งมาแล้วสู้ไม่ได้เสียของ
ก็แชมป์แต่ละรุ่นอยู่กับแกหมดไง
เสียของ
แกก็ไม่ให้มาหรอก
อย่างสมัยก่อนไอ้เกียร
อ่า
มาแล้วก็
อ่า
มาอยู่กับบ้านอีก
ติศักดิ์
<laughs> แชมป์มาอยู่กับบ้านอีก
ขอมาผมให้ไปแล้วแต่ว่าให้เลือกต่อยระหว่างพิมพ์ละเล็กกับปีใหม่ถ้าต่อยพิมพ์ละเล็กเนี่ยมีพันไม่อั้น
อ่า
ไอ้กิมยูก็เลือกต่อยปีใหม่ สมัยก่อนอยากต่อยปีใหม่ <laughs> เรียกผมเรียก